ว้าว
หน่อยเดียวมันออกหมดไว
อเล็กดูคุณตา
เอาอเล็กเปียกเหรอลูก
เปียกมันล่มเมื่อกี้นี่ ล่ม
คุณตามัน
รีบไปอาบน้ำเลยมันคันแล้ว
ทำไมคุณตาเขา
ทอดแห
คุณลุงตาเอาจัง คิดอิหยังก็เว้าไป
ตาทอดแห ตาก็ลงนอนดิ
ยุงกัด ยุงกัด ไป
เอ้ย
ซุมื้อนี้เฮาหาวไปปล่อยหุ่นเลย
อุ้ย
ได้อยู่แล้ว แต่มันอันนั้นได้
ดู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  ตาจะได้ปลาเยอะไหมดูเดี๋ยว
ไปปล่อยมันก็แพ้คือกันแล้ว
ดูคุณตา โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยพ่อ เมื่อกี้กระโดดอ่ะ ใช่ เมื่อกี้กระโดดใส่แห
ติดอะไรอยู่นั่น ติดแล้ว
เนาะ
เล็กระวังตก
โอ้ย มันเป็นแอ่ง
เป็นแอ่งเนี่ย
แอ่งลึกนี่
แม่น
แอ่งปลา
แอ่งมันนี่ละลึก
แอ่งปลานิลใหญ่นั่นแหละ มันไปตีเขียงเล่น เวลามันโตใหญ่มาก
แม่ทำไมพ่อ ทำไมอะมัน
เอาได้เก็บให้ยายเหรอ เอาให้ยายนี่ เอาเก็บให้ยายเหรอ
เนี่ย
เก็บไปกิน
พ่อยืนสิ พ่อยืนสิ
นี่แหละ ยืนเลยเนี่ย
ตาลึกตัวนี้มอง
แม่นนี่แหละ เขียงลึก
ขับให้หน่อย
อย่าไปยืนหม้ออเล็ก อย่าไปยืนหม้อ
จักโตปะล่ะ
ชนอยู่ แต่มันติดไอ้ผักบุ้ง
อ๋อ
ผักบุ้งมันไอ้นั่น